ปฏิบัติแล้วท่านจะไม่จน ท่องวันละสามจบ รับรองรวยทั้งชาติ กราบบูชาคุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน มินยู channel วันนี้มีเรื่องราวดีๆ มาเล่าให้กับท่านผู้ฟัง ได้รับฟังกันเหมือนอีกเช่นเคยค่ะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้มินยู channel ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นั้นขอนำเสนอ เรื่องราวที่ท่านผู้ฟังจะได้ฟังต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ อานิสงส์พระพคาถา พระปัจเจกพุทธเจ้า มีความสำคัญมาก ถ้าปฏิบัติทุกคนจะไม่จน หลวงพ่อฤาษีลิงดำตอบปัญหา ธรรมคาถาอานิสงส์ คาถาพระปัจเจกพุทธเจ้า ไม่จน ร่ำรวยต่อไปนี้ จะว่าด้วยคาถาพระปัจเจกพุทธเจ้า ที่บันทึกไว้ในหนังสือของหลวงพ่อ ตอบปัญหาธรรมของพระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระราชพรหมยาน หรือที่รู้จักกันในนามของหลวงพ่อฤาษีลิงดำ วัดท่าสุง อำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานี ซึ่งท่านได้ตอบปัญหาธรรมเกี่ยวกับอานิสงส์คาถาพระปัจเจกไว้ดังนี้ อานิสงส์การอุปสมบทบรรพชา คือผลเป็นพระบวชเป็นเณร หลวงพ่อตอบปัญหาธรรมพุทธ มะอะอุนะโมพุทธายะ วิระ ทะโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทธิโย พุทธัสสะมานีมะนะ พุทธัสสะสวาโหม พุทธศาสนาในปัจจุบันนี้ ภาวะทางเศรษฐกิจย่ำแย่ตามบริษัท ห้างร้านต่างๆ ต่างคนต่างบ่นกันพึมพำ ชาวบ้านหรือก็หนักใจ เมื่อพูดถึงเรื่องนี้ ก็ทำให้นึกถึงคาถาวิรัตโยคาถาบทนี้ มีความสำคัญมาก พวกเราทุกคนควรจะทำให้ได้เป็นพื้นฐานไว้ก่อน คาถาบทนี้ทำขึ้นน้อยๆ ค่าเงินมันขาดมือ มันจะชดใช้กันทัน ถ้าหากทำขึ้นเต็มกำลังอัตรา เงินจะเหลือใช้ แต่ต้องทำเป็นสมาธินะ การทำสมาธินี่ต้องนั่งก็ได้ ถ้าว่างตอนไหน ก็นึกว่ามันไปเรื่อยๆ ขายของอยู่ทำงานอยู่ พอว่างนิดก็ว่าไปเดินไปได้ นึกขึ้นได้ก็ว่าไปคาถาวิรัตอยู่ที่ใครทำเป็นสมาธิได้ ถ้าทำเป็นอุปจารสมาธิ ตอนนี้เงินไม่ขาดตัวแน่ ถ้ามีความจำเป็นจริงๆ มักจะหาได้ทัน ถ้าหากเข้าถึงขั้นประถมทัศน์ ตอนนี้ล่ะขังตัวไม่พอ พอใช้นะหรือ หรือว่าจะเป็นการเหลือใช้ แต่ต้องทำได้ถึงปฐมญาณ ขึ้นไปนะ คาถาบทนี้มีคนใช้ได้ผลมาแล้วเยอะมาก คนที่ใช้ได้ผลคนแรกคือนายห้างที่ขายยาตราใบโพธิ์ ที่ว่าเป็นคนแรกเพราะอะไรนะหรือ เพราะตอนนั้นหลวงพ่อปาน ท่านไปเรียนมาจากครูพึ่ง ซึ่งอยู่จังหวัดนครศรีธรรมราช ได้เดินทางจากการธุดงค์ และพระธุดงค์องค์นี้ท่านก็มาบอกว่าเป็นคาถาของพระปัจเจกพุทธเจ้า ตามปกติครูพึ่งท่านจะรักษาศีลอยู่แล้ว ก่อนที่จะธุดงค์ไป ท่านก็จะได้ให้คาถาบทนี้ และบอกว่าให้สวดในตอนเช้าทุกวัน ควรใส่บาตร ก่อนจะใส่บาตรก็ให้ว่าคาถาบทนี้ แล้ววิธีที่จะใส่บาตรมีอยู่สองอย่าง ถ้าไม่มีพระมาก็ให้ใช้ข้าวสาร ตัดแทนก็ได้ แต่ว่าเดี๋ยวนี้เราใช้สตางค์ใส่บาตรแทนก็ได้ เงินนั้นให้ใช้เป็นค่าอาหารมากน้อย ตามกำลัง ไม่จำเป็นต้องรอพระมา ถ้าเห็นว่ามันมากพอสมควรก็เก็บไปถวายพระ บอกว่าเป็นอาหาร บอกว่าเป็นค่าอาหาร แล้วท่านจะนำไปซื้อหรือเอาไปใช้ก่อสร้าง ก็เป็นเรื่องของท่าน แต่เราเจตนาเป็นค่าอาหารก็แล้วกัน เท่านั้นก็เพียงพอแล้ว ท่านก็บอกว่า ก่อนปลูกผักปลูกต้นไม้ หว่านข้าว ดำนา ก็ว่าคาถานี้จนจบตามวิธีการของท่าน หรือว่าจะเป็นการเช่าพระกลางคืน ก็ให้ว่าสามจบ ห้าจบ เจ็ดจบ หรือเก้าจบ ก็ได้ นอกจากนั้นก็จะเริญสมาธิ ถ้าจะเริญสมาธิแต่บูชากับพระ ตอนใส่บาตรท่านบอกว่ามีสภาพเป็นเบี้ย ต่อไส้ความหมายว่า ถ้าจะหมดตัวจริงๆก็หาได้ ทัน ฉันเคยโดนบ่อยๆในระยะต้นๆ โดนเองถึงรู้ แต่พอส่วนตัวก็จะมาทุกครั้งไป ถ้าภาวนาให้จิตเป็นญาณจะมีผลมาก และมีวิธีการปฏิบัติเพื่อเจริญอีกอย่างหนึ่ง แต่ว่าห้ามพูดนะ ถ้ารู้ว่าเงินที่เราบูชาพระด้วยคาถาบทนี้ เป็นเวลาที่จะเก็บสตางค์หรือให้ถือสตางค์ไว้แล้วยื่นลงไปในที่สำหรับเก็บเงิน แล้วว่าคาถาบทนี้เท่านั้น ว่าจบเสร็จแล้วก็ปล่อยมือออกเป็นอันว่าใช้ได้ ทีนี้เวลาจะนำสตางค์ไปใช้ ท่านให้หยิบสตางค์อันนั้น แต่ว่าห้ามนำเงินแล้วว่าคาถาตามจำนวนที่เราบูชาเงิน ดึงเอาเงินนั้นออกมา ถ้าหากว่าเกินกว่าจำนวนที่เราต้องการ เวลาที่เราจะเก็บเราก็ว่าคาถาแบบนี้เหมือนกัน ถ้าทำแบบนี้ท่านบอกว่าเงินจะได้ไม่ขาดที่นั่นไม่ได้เลย ถ้าบางครั้งปริมาณเงินที่เราเก็บไว้ สมมุติว่าเป็นเงิน หนึ่งพัน บาท มันเป็นปึกเราดึงออกมา หนึ่งพัน บาท แต่ปรากฏว่ามันมีอีก ห้ามนำไปพูดหรือว่ากับคนอื่น ถ้าพูดว่าเงินหด ท่านห้ามอวดอันนี้ เคยไปเล่าให้ฟังเหมือนกัน ท่านทำได้ผลตามนี้และทำได้เป็นคนแรก หลังจากเรียนจากหลวงพ่อปาน ต่อไปนี้เป็นประสบการณ์ของผู้ที่ปฏิบัติตามคำแนะนำของหลวงพ่อที่ได้รับผลในปัจจุบัน ลูกศิษย์คนนี้ได้ถามว่า หลวงพ่อครับ ผมก็คิดเรื่องการงานการเงินเป็นประจำเลย ทีนี้ถามว่ากรรมฐานบทไหนที่ทำให้ค้าขายดี หลวงพ่อตอบว่า อ๋อ ก็บทค้าขายราคาถูกสิลูก เขาขายหนึ่งบาทเราขายห้าสิบสตางค์ รับรองพึบเดียวหมด บทนี้ดีมากเพราะเมตตาบารมี ลูกศิษย์ตอบว่า โอ้โห ตรงเปียบเลยหลวงพ่อ หลวงพ่อบอกยังมีอีกนะ ถ้าอีกบทที่สองดีกว่าบทที่หนึ่งก็คือแจกเลย ลูกศิษย์หัวเราะพร้อมพูดกับหลวงพ่อว่า บทนี้น่ากลัวครับ จนแย่เลย หลวงพ่อตอบว่าไอ้เรื่องค้าขายดี มีราคาตกอยู่บทหนึ่ง ลูกศิษย์ถามว่าเดี๋ยวผมขอจดก่อนนะครับ หลวงพ่อบอกว่าไม่ต้องจดหรอก สมัยนั้นบวชด้วยกันมีโยมท่านหนึ่ง แกหาบข้าวแกงมาขาย หาบไปตั้งแต่เช้ากลับมาบ่าย มันก็หมดในวันเดียว มหาโต๊ะยืนล้างหน้าอยู่ที่หน้าต่าง แกก็บอกว่า ท่านมหามีคาถาอะไรดีๆ ทำน้ำมนต์ให้ทีเถอะ จะได้หมดเร็วๆ มหาโต๊ะแกไม่ใช่นักคาถาอาคมกับเขา มีนึกไม่ออกก็ได้แต่อนัตตา แกนึกในใจนะ แกไม่ได้บอก แกก็เอาน้ำล้างหน้าพรมใหญ่เลย นั่นแกก็กลับไป พอสายสายก็กลับมาปรากฏว่าหมด ลูกศิษย์ตอบว่าอะไรหมดครับ หลวงพ่อตอบว่าของหมด ข้าวแกงหมด แต่หม้อยังอยู่ หาบยังอยู่ และคนหาบก็ยังอยู่ แม้ต้องให้อธิบายให้ละเอียดเลยนะ ลูกศิษย์หัวเราะคือสงสัยครับ หลวงพ่อบอกว่าเป็นอันว่าวันต่อมาโยมคนนั้นก็มาหาเรื่อยๆ แกก็เลยสสังเกตมหาโต๊ะ ในที่สุดมหาโต๊ะต้องทำน้ำมนต์ด้วยคาถาบทนี้เอาไว้บูชา